ลโหลสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเจมี่เจมส์
เจมี่เจมส์
ก็คือตอนนี้ตัวแม่12สิงหาของจริงเขาจะ comeback แล้วเนาะเพราะว่า4EVE เนี่ยหายไปก็เรียกได้ว่านานประมาณนึงหลังจากที่พูดไปก็เลยบอลในเป็นกระแสไวรัลมาก แล้วตอนนี้เพลง I Like Boy มาใหม่แบบตัวแม่ตัวสับสีทองสีเอยสีใจสีกรุบมีความแบบเฮ้ยตัวแม่ตัวมัมของจริงที่แท้จริงก็คือด้วยความที่เราเป็น for I แบบเป็นติง 4EVE จริงๆจังๆก็คือตอนนี้เรา ตื่นขึ้นมาเพื่อ reaction เลยในขณะที่เมื่อคืนก็คือนอนตี 4ตี 5 6โมงเช้าในขณะตอนนี้เป็นเวลา 11โมงแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 40 วินาทีเนาะเพราะตอนนี้ก็คือนับถอยหลังเขาดาวแล้วเดี๋ยวเรามา reaction 4EVE ไปพร้อมๆกันจ้าเดี๋ยวเรามารอดูเลยว่าเฮ้ยพี่มายเมย์เราเนี่ยจะสวยขนาดไหนแล้วก็สาวๆอีกทั้ง 7 คนเนี่ยจะปังจะเลิศขนาดไหนเดี๋ยวไปรอดูกันจ้า 30 วิสุดท้ายแล้วแม่คือดิฉันคือแบบตื่นขึ้นมาคือยังไม่ได้อาบน้ำเลยดูจากสภาพผมดูจากกันหน้าเลยก็คือสดมากสดก็คือทาแค่ลิปจบๆก็คือเรามารอ reaction เลยไปจ้าทุกคน 20 วิสุดท้ายไปเลยเฮ้ย เปิดมามีความแบบตัวแม่สีทอง โอ้โห ตัวมัมจ้ะแฮนนา เฮ้ยแล้วชุดอะ โอ้ย4EVE อุ้ยท่าที่พี่มาย spoil ไว้เมื่อกี้
One, two, three, four, E V E, yeah, 4EVE, let's go. I'm feeling hot like fire, heart is beating
ตอมเสี่ยวมากเฮ้ย
Look at you, I got what you need
อุ้ยป้ายลุงดีดีมาก
On the top, boy, you make me crazy till I
น้องพันผมยาวหรอในนั้นใส่ อุ้ยน้องใส่วิกผมยาวแล้วสวยอยู่นะโอ้โหอายลูกสีผมดีดีมาก เพลงอังกฤษทั้งเพลงเหรอ พี่มายสวยมาก โอ้โหแล้วพี่โตอ่ะ Oh my god โอ้ โหแล้วพี่ไม้โอ้โห โอ้โหแล้วท่าเต้นอ่ะแม่แม่เอ้ย เสียงแบบมาจากใน teaser และจะโอ้โหไฟเอ้ยไม่ใช่ไฟพันอู้เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ พันคือที่ปะ อู้พันดีมากลูกดิอู้แล้วพี่โต เฮ้ยแม่เอาดี อู้ตาออฟ makeup นี้ดีมากนะ อุ้ยอายสวยมากลูกชอบลุคนี้ I love พี่ไม้ก็ โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวแม่ ตัวแม่ ตัวสีตัวทอง ตัวเลิศ ตัวที่สุด
I'm so into them. I like boys. I won't pretend, yeah, I like them.
Backdrop สีทองนะปังมาก
Eyes on me, I'm looking
อุ๊ย feel รูปปั้น feel อนุสาวรีย์ใดๆ เนี่ย อันนี้สวยมาก
I'm the type of girl you wanted, yeah.
พี่มายคือจำไม่ได้นะในลุคเมื่อกี้
Boy, give me kiss, kiss.
เออ เออ ปิดทองเลยค่ะ ผู้ปิดทองหลังพระ ดีมาก
Make it rain now, it's pouring, baby. Fire on my mind. I got you.
เพลงอิงล้วน feel บอลชาเลย
I said, I like boys.
I like boy
Into them, I like boys. I won't pretend, yeah, I like them boys.
ดีอ่ะ ดีอ่ะ พี่ไมค์ลุคนี้ดีมาก อายทำผมทรงนี้สวยมากลูก แล้วจะจ้า เออ เขาก็จบด้วยความเป็น 4EVE อีกแล้ว จบแล้ว จบแล้ว พูดถึงเรื่อง อ่ะ เฮ้ยทำไมแอบรู้สึกว่ามันจบไวจังวะ
I'm feeling hot like fire, heart is beating like a drum.
เอาไงต่อดี เริ่มอะไรเริ่มจากไหนก่อนดี เราพูดถึงเรื่องชุดก่อน เอาเลยล้าน เอาไปเลยล้าน ล้านเต็ม10เอางี้เพราะว่าเราชอบ costume ทุกอย่างของ 4EVE อวยก่อนเลยจ้ะ เสื้อผ้า หน้าผม สวยมาก เลิศจึ้งแบบ เอ้ย มันแบบมันสับนึกออกปะ มันแบบมันเลิศ มันแบบไม่มีใครเทียบ ไม่มีใครแบบ เฮ้ย คือตัวแม่วงการ T-pop มา คือมันตัวแม่ของจริง แกนึกออกปะ คือฉันไม่รู้จะหาอะไรแบบมาพูดให้มันแบบ เฮ้ย คืออาจจะมองว่าเวอร์ ก็เวอร์จริงแหละ เออ ก็อย่างที่เราแบบ ก็อย่างที่เราพูดไปใน MV เลยว่า เฮ้ย คือเรารู้สึกว่าบางลุคอะเขาแต่งจนแบบว่า เออ คือ character ศิลปินคือเปลี่ยนเลย คือเราบางทีเราก็จำไม่ได้แล้ว ตอนแรกยังมองพี่ไมค์ไม่ออกเลย เฮ้ย นั่นคือพี่ไมค์หรออะไรเงี้ย เพราะว่า เฮ้ย คือช่างแต่งหน้า ช่าง costume ทำหน้าทำผมอะไรเงี้ย คือทำดีมาก คือแบบ คือเก่งเกิน คือทำให้ศิลปินคือเปลี่ยนลุคแบบเปลี่ยนลุคเลย เอางี้เลย คือชมก่อน ชมสไตลิสต์ชม makeup artist ชมแบบช่างหน้าช่างผม hair stylist อะไรใดๆ ออยใจเหมียวกรุบ ดี ในส่วนของที่เราดูแล้วเราอึ้งที่สุดคือในนี้ก็คือที่เราดูมาคือพันคือน้องเปลี่ยนสองลุคเนาะคือใส่วิกผมยาวแล้วก็เปิดมาเป็นผมทองแบบคือน้องพันนี่เปลี่ยน character ทุก MV รู้สึกว่าเฮ้ย แล้วน้องเป็นคนที่เข้ากับทุก character จริงๆนะ เอาดีคือพันอะก็คือพันก็คือพันอะ คือน้องสวยคือน้องเปลี่ยน character ไหนคือน้องก็เข้าหมด พี่โจคือก็คือจึ้งตัวแม่ตาฟ้าใดๆก็คือตราตรึงใจ ก็คือเหมือนพี่โจคือ keep ความเป็นสีฟ้าจากพูดไปก็ไลบอยเนาะพอชุดพี่โจคือสีน้ำเงินสีน้ำเงินออกฟ้าฟ้าน้ำเงิน เออ จึ้งใจอะไรอย่างเงี้ยพี่โจคือเราจำไม่ได้เลยตอนที่โปสเตอร์ออกมาโปสเตอร์สีทองอะจำพี่โจไม่ได้เออนึกออกปะเออ แฮนนา เปิดมาก็คือจึ้งเลยเป็นตัวแม่ไม่ feel แบบเปิด MV มาคือจึ้งคือเลิศ คือแบบเฮ้ยคือแกตัวแม่ไปไหนนึกออกปะเออ ฝ้าย อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากหนู คือฝ้ายคือหนูเลิศมากคือหนูเลิศทุก MV คือสวยทุก MV จริงๆก็ยังพูดคำเดิมว่าฝ้ายเป็นคนที่สวยขึ้นในทุกๆ MV ไม่ใช่แค่ฝ้ายเป็นทุกๆคนเลยที่สวยขึ้นทุก MV แต่เรารู้สึกว่าฝ้ายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคือแบบว่าคือมองแล้วเฮ้ย คือนี่คือฝ้ายคือแกสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เดบิวต์มาคือเหมือนมีความแบบพัฒนา character พัฒนาความสวยของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนึกออกปะ เออคือมีให้คือมีเอาง่ายคือมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดทุกการ comeback มาให้น้องอาอายอันนี้ก็อึ้งแอบจึ้งเหมือนกัน คือชอบผมตอนที่แบบเป็น close up หน้าตรงเนี้ยตอนที่ผมแบบน้องเปิดหน้ามาดีมากก็ติดเพชรตรงเนี้ยสวยมากลูกอาอายและสีผมแดงออกแดงๆไอ้แดงๆส้มๆเนี่ยเข้ากับหนูมาก นึกออกปะ เออ เลิศ <laughs> ตาออมมากันที่พี่ตาออม ซึ่งนะ ตาออมก็คือตาออมก็คือตัวแม่มีความเป็น feel ตัวแม่เหมือนเดิม ที่สุด ไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าตาออมเป็นตัวแม่ฝ้ายเจอรินพันไมค์แฮนนาอายตาออม แล้วเราจะพูดไปหมดแล้วแหละถ้าเราพูดไม่หมดก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเราก็ลืมเองอะ เอาไปว่าใน part ของเพลงอะ ถ้าเราพูดตรงก็คือ มันรู้สึกไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะเออสำหรับความคิดเรานะเรายังรู้สึกว่าเพลงมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ถามว่ามันดีไหมมันออกมาดีนะแต่เราแค่รู้สึกว่า เออคือมันดีแหละแต่เรารู้สึกว่ามันเพลงที่ผ่านมามันมีเพลงที่ดีกว่านี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ คือมันดีเลยในความที่เป็นเพลงอังกฤษถ้าสำหรับเราอะเพลงเนี้ยกับเพลงเบลชานะด้วยความที่มันเป็นเพลงที่เราเพิ่งฟังครั้งแรกด้วยเราอาจจะไปติดหูที่หลังตอนนี้เราก็เลยอาจจะยังชอบเบลชามากกว่าอยู่เออแต่ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะติดอาจจะชอบเองแต่ในตอนนี้ยังรู้สึกแค่แบบว่า ว้าวมากแต่ว่าเออแต่มันก็ยังไม่ได้ว้าวแบบเต็ม 100% ขนาดนั้นถ้าถามว่า 100% ตอนนี้ว้าวก็คือว้าว90อีก 10% ก็แอบอุบไว้อยู่อะไรเงี้ยขอฟังเพลงให้มันติดหูก่อน ทุกคนก็ ใครเป็น For I เหมือนกันแล้วใครคิดยังไง หรือว่าใครมีความคิดเห็นที่เหมือนกับเราอ่ะก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับทุกคนเพราะว่าด้วยความที่เป็น For I เนาะเราก็เลยแบบเห็น 4EVE มาแบบตั้งแต่เดบิวต์ เราก็เลยแบบเออรู้สึกว่าเพลงมันก็ตามที่เราบอกไปทุกคน แต่ว่ามันก็มีความตัวแม่ตัวจึ้งตัวใจ ก็ฝากทุกคนกลับไปฟังกันด้วยนะคะทุกคนถ้ายังไม่ดู MV เต็มก็ไปช่วยกันปั่นอยู่แล้วก็ไปดู MV กับของ 4EVE กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ subscribe นะครับและอย่าลืมใครอยากคอมเมนต์ใครมีความคิดเห็นยังไงไม่ว่าจะต่างจากเราหรือเหมือนจากเราก็คอมเมนต์คุยด้านล่างได้นะครับทุกคนถ้าเราตอบได้เราจะมาตอบนะครับทุกคนบ๊ายบายสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
I'm the type of girl you want it, yeah. Let's go, boy, give me a kiss. Hello, my sunshine. I won't hide from this anymore.